พาเด็กๆปลูกผักที่โรงเรียนค่ะ สร้างรายได้ให้เด็กๆนะคะ ผักที่ปลูกนะคะก็มีเยอะเลยค่ะที่โรงเรียน นี่มีโหระพา มีกะหล่ำนะคะ มีเคล ต้นเล็กๆที่อยู่ในแปลงนะคะ ก็คือต้นเคลนะคะ มีเคลเนี่ยค่ะกำลังโต สัปดาห์หน้าก็น่าจะย้ายต้นกล้าได้แล้วนะคะ เริ่มโตแล้วค่ะ ดูสิคะสำหรับเคลก็ดูแลไม่ยากนะคะ ต่อไปค่ะมาดูผักชี ผักชีนะคะ เพาะยากมาก แล้วนี่ที่ปลูกอีกแปลงคือกวางตุ้งค่ะ แปลงต่อไปนะคะ เป็นกวางตุ้งกับคะน้านะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ เริ่มงาม อันนี้เป็นผักบุ้งแก้วนะคะกำลังเพาะ ต่อไปเป็นกระเจี๊ยบนะคะ นี่โหระพาปลูกในกระถาง แล้วก็ผักชีลาวนะคะผักกาดขาว กระเจี๊ยบเขาจะปลูกไว้เยอะหน่อยค่ะ มาดูแปลงนี้กันค่ะคะน้า โอ้เดี๋ยวนี้เด็กๆป .3 ปลูกนะคะ เริ่มโตสวยใบเขียวเลยค่ะ มาดูโหระพากันค่ะ โหระพาก็ยังงามเลยนะคะ ราดรสด้วยน้ำหมักขี้วัวค่ะ ดูสิคะก้านอวบอ้วนสวยน่ากินมากเลยค่ะสำหรับโหระพาเนี่ยไม่พอขายนะคะ นี่ยังงามเลย ขายให้กับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านปลาเผาที่โรงเรียนปลูกสะระแหน่ด้วยนะคะ นี่เลยอย่างงามเลยค่ะแต่ปลูกในแปลงด้านบนในโรงเรือนนะคะ เพราะว่าสะระแหน่เนี่ยจะมีแมลงกินเยอะมากเลยนี่เก็บสะระแหน่ไปขายด้วยนะคะ ให้เด็กๆไปขายในช่วงเย็นหลังเลิกเรียนค่ะ นี่เลยค่ะวันนี้ผักที่ได้นะคะ ได้ผักทั้งหมด 15 กรัมค่ะ ขายกรัมละ 10 บาท เด็กๆ ไปขายหน้าโรงเรียนขายหมดเกลี้ยงเลยค่ะ